มาที่สนามศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลสนามที่2นะครับ ภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับมาชมเกมแข่งขัน Thai Women's League 2รอบคัดเลือกครับ คู่ที่2ของวันนี้ครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพบกับทีมฟุตบอลมหานครขอนแก่น FC ครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชมียาดาเส้งย่องครับเป็นผู้รักษาประตูผู้เล่นมีอิรวดีมาคริสนะครับปริชาติทองรอง โสจิรัตน์ประดิษฐ์สอนครับนพรัตน์เทพสิริทางฝั่งของมหานครขอนแก่นนะครับมีศศิประภาสุขเสนผู้รักษาประตูผู้เล่นมีพิมพิกาหาดสุริครับ พิมพิไลโชคชัย พิเชยพรอินทองครับพรสุริสุมันทอง ครึ่งแรกเป็นทางฝั่งของโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชครับเป็นฝ่ายเขี่ยบอลบุกก่อน บุกจากขวาไปซ้ายครับ ปริชาติได้ปริชาติ แทงต่อมานพรัตน์ได้หลุดไปแล้วซัดด้วยขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เสียบเสาได้เข้าไปครับ จังหวะยิงของนพรัตน์เทพสิริครับ
เทพศิริ
ดูจังหวะใจไม่ให้นพรัตน์ครับ จับบอลจังหวะแล้วเจ้าตัว เบี่ยงด้วยขวาเลยครับ เสียบเสาแรกเข้าไปเลย เปิดเข้าไปมงพิเดียม ชนคานครับ เกือบ ตีเสมอได้ครับจังหวะมงสกัดเมื่อสักครู่อลิสดาพยายามจะขึ้นมงแต่มงผิดเดียวไปนิดนึงครับ ยาดาไม่ทันแล้วครับลูกนี้ ทดเวลาครบแล้วนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับเป็นทางด้านโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชนะครับ นำมหานครขอนแก่น1-0ครับ บอลเกียร์ข้างหลังเริ่มครับ
สโมสรฟุตบอลมหานครขอนแก่นเอฟซีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
พิมพิไลมองแล้วเปิดออก ทางด้านซ้าย
โดยนำผู้เล่นหมาย
แหมวันนี้ ลูกจันสวยนะครับ สุพิตา แต่อาทิยาได้ซัดลูกนี้ ศรีประภาก็ยังเซฟอยู่หมัดเลยครับจบไปสักครู่ ดูจังหวะก่อนหน้านี้ของอาทิตยาครับ กดด้วยซ้ายครับวริดาเก็บได้ครับ จ่ายมาทะลุมาของนพรัตน์แปรลูกนี้เรียบร้อยครับ 2-0 ครับโอ้โห จังหวะให้ของรินดาครับ ออกสตาร์ท คือออกตัว เท่ากับ แผนเกมรับของ มหานครขอนแก่นแล้วก็เลือกยิงเสาได้เข้าไปเลยครับแล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หมดเวลาการแข่งขัน สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช
เอาชนะ มหานครขอนแก่นไปได้ 2-0 ครับ